ทางด้านพระสงฆ์ได้พายเรือรับบิณฑบาตสองฝั่งคลองแบบวิถีชีวิตตามบนโพหักนะคะอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี โดยการแต่งกายของชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญตักบาตรเป็นการแต่งกายย้อนยุครำลึกถึงอดีตนะคะซึ่งเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยอันดีงามค่ะ ประชาชนสองฝั่งคลองในตำบลโพหักอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีร่วมกันทำบุญตักบาตรทางเรือแด่พระสงฆ์9รูป ที่พายเรือออกรับบิณฑบาตบริเวณท่าน้ำหน้าบ้านทุกหลังคาเรือน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยาก ที่มีประชาชนนำบุตรหลานออกมาคอยใส่บาตรสร้างบุญกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่ชาวตำบลโพหักยังยึดถือปฏิบัติตามวิถีชุมชนวิถีชีวิตชุมชนสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งปีนี้ชาวตำบลโพหักได้ร่วมใจกันในการจัดโครงการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของชนเผ่าไทยพื้นถิ่น เป็นกิจกรรมที่หน่วยงานภาครัฐเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัดและประชาชน ได้บูรณาการความร่วมมือกระตุ้นให้คนไทยพื้นถิ่น ซึ่งส่วนใหญ่ได้อาศัยอยู่ที่ตำบลโพหัก มีวิถีชีวิตที่ควรรักษาไว้ ให้บรรพชนรุ่นหลัง เกิดความรักความหวงแหนและมีความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมของตนเอง การจัดงานมีขึ้น 2 วันในระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคม ร่วมกันทำบุญตักบาตรทางเรือ การประกวดแต่งกายย้อนยุค การประกวดจัดหาบ ริ้วขบวนแห่เทียนพรรษา พร้อมทั้งริ้วขบวนวิถีชีวิตชุมชนในตำบลโพหัก 14 หมู่บ้าน การแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ดีงาม ล้ำค่าคุณแก่กับการฟื้นฟู อนุรักษ์ส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรม ชาติพันธุ์ไทยพื้นถิ่นในตำบลโพหัก พร้อมกับปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนหวงแหนในถิ่นกำเนิด
จะมีเรือพายแต่แล้วก็พายกันไป มีสำรับข้าวหวานอาหารผล